นะต้องเป็นกลางนะครับฝากไว้แค่นั้นแหละ นะการเดินสายออกทีวีของท่านนายกเนี่ยเป็นการหิวแสงหรือเปล่า นะนะครับนะหิวแสงหรือเปล่าตามกระแสไหมผมถามนะ คนอื่นก็อาจจะไม่กล้าแต่พี่เดกล้าเพราะอะไรหกสิบกว่าแล้ว วันหน้าไม่มีใบญาติก็ไม่ได้เป็นไรแต่ว่าอยากจะให้สังคมรู้ว่าสภาทนายความประเทศไทยเนี่ยเป็นที่พึ่งจริงไหมถ้าเป็นที่พึ่งจริง ผู้เสียหายคดีดิไอคอนทำไมไม่ไปร้องสภาทนายความคดีแชร์คดีดังๆทำไมไม่ร้องสภาทนายความช่วยเขาได้จริงไหม คดีเสี่ยต้นไปร้องแล้วไม่สำเร็จเขามาร้องผมจนกลายเป็นข่าวดัง มันก็ช่วยได้ข้อเสียข้อดีของทนายโซเชียลมีข้อดีเยอะแต่คนอิจฉาริษยาเยอะ ดังกว่ารวยกว่าก็เป็นไง นะหาว่าพวกผมไปแย่งงานทนายบ้าง นะครับนะนะโฆษณาตัวเองบ้างอะไรต่ออะไรต่างๆบ้างนะก็โอ้โหสารพัด เพราะฉะนั้นประโยชน์มันมีถ้าไม่มีไม่มีใครดูหรอกเนี่ยเนี่ยพี่เดมาจัดรายการเนี่ย นะจั่วหัวขอ ขอฟาดสภาทนายความก่อน นะ นะผมเนี่ยถ้าผมทำผิดก็ลงโทษมาแต่กลั่นแกล้งผมก็เจอ นะครับนะผมไม่เคยตบทรัพย์ หิวแสงแต่ยังช่วยประชาชนดีกว่าหิวแสงแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะครับนะนายกสภาทนายเดินสายออกทีวีโฟนอินเนี่ยหิวแสงหรือเปล่า นะครับนะเออนะครับนี่ฝากไว้นะสภาวิชาชีพนะ หมอเหมอต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่เห็นเป็นแบบสภาทนายความนะครับลองดูสภาหมอเขาไม่เห็นไม่อะไรอะเสรีภาพจัดรายการทำไมเหรอจะพักใบอนุญาตเหรอหรือไง นะนะครับนะนะครับอันนี้ก็ผ่านไปแล้วเรื่องสภาทนายความ อ่า นะครับ นะ ฝากสภาทนายความท่านนายกนะเป็นที่พึ่งของประชาชนนะต่อไปใครมีคดีความนะครับไปร้องสภาทนายดูซิจะช่วยได้จริงไหม นักข่าวจะทำข่าวไหม นะครับดีไอคอนเนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะผมกับต้นอ้อไปแจ้งความเนี่ยแล้วก็แถลงข่าวเนี่ย เนี่ยวันนี้จะดำเนินคดีกับดีไอคอนได้ไหมล่ะ นะใช่เพราะผมไหมล่ะ คดีววชิระเมธีเนี่ยประพฤติตนไม่เหมาะสมเนี่ยไปชักชวนคนลงทุนนะคืนเดียวเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยถ้าไม่ใช่ผมกับหนุ่มกรรชัยเนี่ย คนจะรู้ไหมว่าววชิระเมธีไปเทศอะไรบ้างที่ไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสงฆ์ใครกล้าสภาทนายกล้าเล่นกับเรื่องพวกนี้ไหมล่ะ กล้าไหมล่ะ นะเออถ้าเกิดคิดว่าทนายเนี่ยหิวแสงไม่ควรออกทีวีนะสภาทนายต้องเลิกแถลงข่าว เลิกแถลงข่าวได้แล้วไม่ใช่นะด่าผมหิวแสงสภาทนายแถลงข่าวหิวแสงหรือเปล่าแล้ว นะครับช่วยเหลืออะไรใครได้หรือเปล่าถ้าเป็นที่พึ่งจริงนะสภาทนายนะท่านนายก คนไม่มาหาทนายโซเชียลหรอกคนดูเนี่ยติดตามผมตั้งหลายล้านเนี่ย เพราะอะไรมันต้องมีประโยชน์ เออนะครับเข้าใจนะ ตรงไปตรงมานะผมก็เป็นหมูที่ไม่กลัวน้ำร้อน อย่ามาพุ่งเป้าต้องมีความเป็นกลาง นะครับเป็นกลางอย่าเรียกพวกผมว่าทนายหิวแสงทนายโซเชียลกำลังจะเหยียดหยามใช่หรือเปล่าท่านเป็นนายกท่านต้องระมัดระวังคำพูด นะครับนะนี่คือเป็นการส่งสัญญาณจากผมสมาชิกสภาทนายความเป็นมานานแล้ว วันข้างหน้าจะโดนพักใบญาติถอนใบญาติไม่เป็นไรก็ยังก็ยังช่วยเหลือประชาชนได้ยังเป็นที่ปรึกษากฎหมายได้ ให้ลูกน้องไปว่าความแทนได้อะไรต่างๆเหมือนไม่มีแปลกอะไรเลยและแก่ขนาดผมหกสิบกว่าแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องไปศาลแล้ว นะมันอายุมากแล้วเดินสายเที่ยวดีกว่าเดือนนี้ผมก็อยู่ในต่างประเทศสิบห้าวัน เข้าไหว้พระไหว้อะไรต่างๆนะก็อยากจะฝากสภาทนายความนะ นะครับ ท่านอย่าทำให้สังคมเขามองว่าอิจฉาริษยาทนายดัง นะครับนะแล้วก็วิชาชีพเดียวกันเนี่ยถามว่าไอ้คนที่ไม่พอใจทนายดังไม่ก็มีเยอะเพราะอะไรทำมาหากินสู้ไม่ได้ นะชื่อเสียงสู้ไม่ได้หาเงินหาทองสู้ไม่ได้ก็ต้องไม่พอใจก็ธรรมดาเขาว่าไป นะครับอันนี้ผมตรงไปตรงมานะผมใส่แม่งตรงๆเลยอะนะเพราะฉะนั้นจะเล่นผมก็ต้องเป็นกลางแล้วก็ยังไม่มีเรื่องเลยจะไปพักใบอนุญาตจะลบชื่อนะอ่านะนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะ นะครับนะ นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเป็นกลางนะครับหนึ่งหนึ่งเรื่องไปแล้วเอาต่อมานะครับเอ่อต่อมามาเรื่องเนี่ยเรื่องทนายตั้มเอาก่อนเลย นะครับนักข่าวเนี่ยอยากให้ผมพูดเรื่องทนายตั้มผมอยู่ต่างประเทศก็พูด นะครับหนึ่งเลยอันดับแรกเนี่ยผมไม่อุ้มทนายตั้มทนายตั้มทำผิดก็ติดคุกไปโดนลบชื่ออะไรไป นะครับ นะผมไม่สนใจนะ สมมุติว่าตั้มทำผิดตั้มก็ติดคุกลบชื่อไป สองปัจจุบันนี้เขายังไม่ได้ผิด ศาลยังไม่ตัดสินอะไรต่างๆนะครับแต่สังคมตัดสินไปแล้วเขาเลวเขาชั่วทนายสีสีเทาทนายโจรแล้วก็ว่ากันไปมันก็เรื่องของสังคม ถามว่าตอนนี้เขาไม่มีที่ยืนก็ใช่เขาไม่มีที่ยืนเขาไปยืนอยู่นครพนม เท่าที่ทราบไปเป็นจำเลยคดีหมิ่นประมาทอยู่ที่อ่าอ่าอ่านครพนมนะครับนะ นะครับเขาก็วันนี้ไม่ได้ยืนอยู่กรุงเทพไปยืนอยู่นครพนมบางคนก็บอกว่าหนีออกนอกอะไรออกอ่าต่างประเทศแล้วไม่หนีหรอกเท่าที่ผมคุย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็โดนคำพิพากษาจากสังคมคำพิพากษาโซเชียลเรียบร้อยก็ยับไป เพราะคุณโตมาจากโซเชียลพอคุณมีเรื่องอะไรที่มันดูแล้วมันสังคมตั้งคำถามว่าคุณเทาๆคุณก็ต้องถูกด่า พอคุณถูกด่าเสร็จแล้วคุณไม่มาชี้แจงคุณเงียบไปเขาก็มองว่าเออจริงเว้ยทนายตั้มคงทำผิดจริง นะเพราะก็เลยหายหายหน้า หลบหน้าไปก็ก็ว่ากันไปก็อันนี้ก็เป็นเป็นเวรกรรม นะครับนะก็เป็นเวรกรรมของทนายตั้มก็ต้องรับเวรรับกรรมไป คำถามต่อมามีเมื่อคืนนี้นักข่าวอมรินทร์ช่องแปดมาที่สำนักงานผมลงจากเครื่องบินเขามานั่งรอสำนักงานแล้วเขาถามว่าทนายตั้มเนี่ยสีเทาจริงไหม ผมบอกผมไม่ทราบไปถามเขาเราจะไม่รู้แล้วเขาสีขาวสีเทา มันจะดูจากพยานหลักฐานถ้ามีพยานหลักฐานว่าเขาเทาเขาชั่วเขาเลว ก็ติดคุกลบชื่อไปไม่มีใครเขามาเอาด้วยหรอก ทนายดังๆที่เขาอยู่ในกลุ่มเขาก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาต้องไปชั่ว เออสมมุติว่าเพื่อนเราสีเทาเพื่อนเราชั่วเราต้องชั่วไม่ใช่ฮะ นะคบเพื่อนเพื่อนเป็นโจรก็เพื่อนเป็นโจรก็เป็นสมมตินะนี่เรื่องสมมติไม่ได้เกี่ยวกับทนายตั้ม ไม่ใช่ว่าเออผมก็เป็นเพื่อนกับทนายตั้มพอทนายตั้มเป็นโจรสีเทาผมก็ต้องเป็นโจรสีเทาไปด้วยอย่างนั้นหรือ นะครับนะแล้วตอนนี้ก็ศาลก็ยังไม่ตัดสินก็เขาก็ว่ากันไปเขาไม่ออกมาชี้แจงคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง นะปกติถ้าเกิดเอ่อเป็นเรื่องไม่จริงทนายตั้มก็ต้องแฉต้องต้องออกมาโต้มาอะไรไม่โต้แสดงว่าเรื่องจริงก็ว่ากันไปก็ต้องรับเวรรับกรรมไป ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทนายเดชา สภาทนายก็ไม่ใช่แบบเออเดี๋ยวจะถอนใบอนุญาตมัน <laughs> อย่าไปบ้าที่ อย่าไปตามกระแสท่านนายกสภาทนายความบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรัดเกี่ยวกับการ คดีมัญญาทนายตั้มเนี่ย ศาลยังไม่ตัดสินเลยท่านจะไปดำเนินคดีมัญญาทนายตั้มได้อย่างไรท่านเวลาท่านพูดท่านต้องเป็นกลางก็ผมบอกท่านไง นะทนายความเนี่ยถูกคดีฉ้อโกงยักยอกต่างๆเต็มไปหมด คดีร้องเรียนมัญญาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันนะท่านไม่เห็นบอกอะทนายความในประเทศไทยโดนร้องเรียนมัญญาเป็นร้อยเป็นพันนะเรื่องเงินทั้งนั้นแหละ การที่จะไปลงโทษทนายตั้มได้เนี่ยท่านนายกสภาทนายความท่านก็พูดความจริงพูดได้หมด ต้องรอให้ศาลตัดสินคดีถึงที่สุดก่อนข้อเท็จจริงมันยุติก่อนเขาถึงจะไปดำเนินคดีมัญญา นะครับ เข้าใจนะ เออที่ผ่านมาก็มีคนไปร้องเรียนมัญญาทนายตั้มเนี่ยแต่คดีมันยังไม่ถึงที่สุดมันต้องรอให้ศาลตัดสิน จำคุกจำคุกอะไรและไม่มีอุทธรณ์ฎีกาถึงสุดก่อนมันถึงจะเริ่มต้นกระบวนการคดีมัญญาท่านนายกสภาทนายไปพูดเหมือนกับไปตามใจกระแสหรือเปล่า มันจะไปถอนใบญาติไปอะไรเขาแล้วมันไม่ใช่คดีมันต้องถึงที่สุดก่อน นะคดีพี่อ้อยกับ น้องตั้มเนี่ยมันยังไม่ถึงที่สุดมันต้องรอให้ศาลตัดสินท่านไม่ท่านไม่พูดความจริงท่านก็ไปเล่นกระแสโอ้เขาบอกมาสภาทนายต้องออกตัวแล้วท่านนายกก็ออกตัวมาเล่นทนายตั้ม คดีมันยังไม่ถึงที่สุดยังไม่ไปถึงอัยการถึงศาลตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาทนายตั้มเลย นะแต่ถามว่าสังคมมันก็ตัดสินไปแล้วทีนี้ทนายตั้มก็ชิบหายไปแล้วอะ แต่สภาทนายเนี่ยมันยังไม่สามารถเริ่มกระบวนการ คดียังไม่ถึงที่สุดจะไปทำอะไรนะ นะคนไปร้องทนายตั้มคดีไม่ถึงที่สุดมันจะทำยังไงมันต้องถึงที่สุดก่อน นะครับนะแนวปฏิบัติเกี่ยวกับคดีมัญญาติเนี่ย นะทุกคดีเนี่ย คณะกรรมการมัญญาติต้องทำแบบเดียวกันไม่ใช่มาเลือกปฏิบัติว่าทนายตั้มนี่เป็นทนายหิวแสงสมมุตินะไม่ได้เหมือนกันอันนี้เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้น นะครับการให้ข่าวหรืออะไรต่างๆอย่าไปเกาะกระแสอย่าไปตามกระแสนี่ฝากไว้ เรื่องต่อไป ทนายตั้มเอาเงินเข้ามาเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะผมได้ถามนะเอาเข้ามาจริงแต่อ้างว่าเป็นการให้โดยเสน่หาโดยเสน่หาส่วนพี่อ้อยก็บอกว่าอะไร ไปฉ้อโกงหลอกลวงเขาจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่ออนไลน์สองฝ่ายเนี่ยคำให้การเนี่ยมันตรงกันข้ามกันมันก็ต้องดูจากพยานหลักฐานดูจากคลิปเสียงดูจากคลิปวิดีโอดูจากหลักฐานการโอนเงิน ดูจากแชทต่างๆนำมาประกอบกัน นะพี่อ้อยแกก็มีหลักฐานไปให้พี่สนธิดูทนายตั้มเขาก็บอกเขามีหลักฐานเขามีคลิป นะครับเขามีคลิปมีแชท มีหลักฐานโอนเงินมีพยานก็ไปสู้กัน ตอนนี้พนักงานสอบสวนเท่าที่ทราบกองปราบก็ยังไม่ได้ออกหมายเรียกหมายจับได้ข่าวมาเมื่อวานนี้ท่านผบตรบอกว่าเดี๋ยวจะเขาเรียกอะไร เชิญทนายตั้มมาพบก็แสดงว่าอะไรพยานหลักฐานยังไม่พอหรือเปล่าใช้วิธีการเชิญ หรือ หรือว่า ต้องการรวบรวมพยานหลักฐานอะไรหรือเปล่านะปกติแล้วเวลาจะถ้าพยานหลักฐานแน่นทนายตั้มโกงปุ๊บก็ต้องออกหมายเรียกแต่ใช้วิธีการเชิญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ติดตามข่าวนะ เนี่ยระหว่างพี่อ้อยกับทนายตั้มตอนนี้ พี่อ้อยแกก็พูดทุกวันพี่สนธิแกก็เป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ทนายตั้มยังไม่พูดคนก็มองว่า ทนายตั้มนี่เป็นโจรไปแล้ว ส่วนใครผิดใครถูกมันก็รอแจ้งข้อกล่าวหามันสู้กันที่พยานหลักฐานอย่าลืมทนายสิทธาเนี่ยเขาเป็นทนายความ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรู้ว่าจังหวะจากคนตอนไหนจะออกมาก็ว่ากันไปเพราะนั้นคดีนี้ สังคมพิพากษาแต่รอศาลยุติธรรมคดียังไม่ได้ไปไหนเลยอันนี้ก็เรียนเรื่องทนายตั้ม นะครับนะคนอยากถามมาก็ถามให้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 ครบวันนี้เที่ยงครึ่งผมก็จะไปออกรายการดัง นะครับนะตอนประมาณเที่ยงครึ่งก็ไม่บอกว่ารายการไหนแล้วกันเที่ยงครึ่งก็จะไปออกรายการดัง นะครับก็เรื่องนี้เรื่องดีไอคอนเรื่องทนายตั้มเนี่ยตอนเที่ยงครึ่งไปออกรายการดัง นะพี่น้องก็ไปเดาแล้วกันว่ารายการอะไรนะครับนะลงจากเครื่องมาก็พิธีกรดังก็โทรมาก็เดี๋ยวเที่ยงครึ่งไปออกรายการหน่อยนะพี่เดก็ไม่เป็นไรเข้าไปพูดเรื่องดีไอคอนเรื่องทนายตั้ม นะครับนะมันเป็นเรื่องอยู่ในกระแสนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะต่อไปก็ถามว่าเอากลุ่มทนายดังแปดคนมีทนายเดชาอยู่ด้วยเนี่ยไปร่วมตบทรัพย์กับเขาหรือเปล่า นะครับนะผมก็กราบเรียนนะฮะ นะผมอยู่ในกลุ่มจริงและกลุ่มนี้แม่งตั้งมาตั้งหลายปีแล้วทนายดังๆทั้งนั้นนะ นะครับถามว่าผมไปร่วมตบทรัพย์ไหมไม่เกี่ยวเลย ใครไปตบทรัพย์อะไรต่างๆก็ว่าไปทนายตั้มถูกกล่าวหาก็ว่าไปแต่ฝากทนายบอสพอนะครับคุณบอกได้รับออเดอร์มาจากบอสพอว่าทนายตั้มเนี่ย เนี่ยทำนองว่าทนายดังดีมทีมเนี่ยคนก็รู้ว่าทนายตั้มเนี่ยว่ามีการไปเรียกเงินห้าล้านเจ็ดล้านเนี่ยถึงวันนี้คุณยังไม่ได้แจ้งความเลย ฝากทนายบอสพอถ้าคุณเชื่อว่าทนายตั้มเนี่ยไปเรียกเงินเรียกทองนะมีลักษณะตบทรัพย์คุณต้องไปแจ้งความ การที่คุณมาแถลงข่าวแล้วบอกว่าดีมทีมนะหนึ่งในเจ็ดหนึ่งในแปดดีมทีมเนี่ยนะนะครับในในดีมทีมมีการไปเรียกเงินบอสพอคุณต้องแจ้งความเพราะมันกระทบกระเทือนมันเสียหายมาถึงผมด้วย ทุกคนที่เขาไม่รู้เรื่องและถึงวันนี้คุณยังไม่ได้ไปแจ้งความทนายตั้มเลย นะใช้วิธีการให้สัมภาษณ์ แล้วก็บอกเนี่ยดีมทีมนี่ก็ไปเรียกเงิน นะครับนะก็ต้องไปแจ้งความครับ นะครับในฐานะทนายรุ่นพี่นะฝากทนายบอสพอไปแจ้งความดำเนินคดีกับทนายตั้ม หรือแจ้งความดำเนินคดีกับทนายดีมทีมอะไรตามที่คุณว่าคุณไปแจ้งความนะครับ นะไม่ใช่คุณยืนให้สัมภาษณ์พอออกจากคุกมาเยี่ยมลูกความเสร็จบอสพอวันนี้มีออเดอร์มาอ่าต้องแจ้งความจับทนายดีมทีมอ่ะคนก็รู้แล้วอ่ะมีทนายเดชาทนายเกิดผลทนายอะไรว่าไปเขาก็เสียหายก็ต้องไปแจ้งความครับถ้าคุณมีหลักฐานนะแต่ถ้าไม่มีคุณก็ควรจะออกมาขอโทษประชาชนขอโทษทนายดังๆว่าสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเข้าใจผิดอะไรก็ว่าไปเราต้องแฟร์ๆกันมีคลิปมีอะไรมาเปิดเลยถ้ามีเสียงผมผมไม่ฟ้องหมิ่นประมาทนะครับเอามาเลยครับเปิดเลยครับนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องทนายคดีดีไอคอนทนายบอสพอนะออกจากคุกมานะจะจับคนนั้นคนนี้จับเลยครับไปแจ้งความครับ กรณีทนายตั้มไปไปแจ้งเลยครับปรากฏไม่มีการแจ้งความตอนหลังออกมาปรากฏว่าอะไรบอกว่าอะไรเออพยานหลักฐานมันยังไม่ชัดอ้าวแล้วคุณยังไม่ได้ออกมาขอโทษพวกผมเลยเดี๋ยววันนี้ไปรายการดังช่วงเที่ยงครึ่งเนี่ยผมจะบอกว่าคุณต้องออกมาขอโทษผมนะขอโทษพวกผมดีมทีมมันเสียหายคนก็ด่าเขาไปด้วยเฮ้ยไอ้พวกนี้รวมตัวกันต้องการแสงไปยืนกันเจ็ดแปดคนนะไอ้ไอ้พวกที่ไม่ชอบทนายดังเพราะอะไรเพราะดังสู้เขาไม่ได้ก็ออกมาด่าบอกอะไรไอ้พวกนี้มันสร้างกระแสอย่างไรงี้อ่ามันเสียหายอ่ะทั้งทั้งที่เจ็ดแปดคนทนายดังเนี่ยไปกองปราบเนี่ยเพราะไปช่วยเหลือผู้เสียหายอย่างผมวันนั้นเนี่ยที่ไปกับทนายตั้มแล้วก็ดีมทีมเนี่ยผมตอบได้ว่าผมไปทำอะไรหนึ่งผมเอาเอกสารสำคัญเกี่ยวคดีแชร์ลูกโซ่ตั้งแต่สำนวนตั้งแต่คำฟ้องคำให้การคำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาที่เป็นประโยชน์ไปให้พันตำรวจโทปริญญาปาละรองผู้กำกับสอบสวนคดีดิไอคอนนะครับนะเข้าใจไหมผมเอาไปเอาเอาเอาหลักฐานไปว่าเนี่ยการวางรูปคดีแชร์ลูกโซ่ต้องทำยังไงเพราะผมเป็นทนายจำเลยมาก่อนจำเลยติดคุกหมดคนละแสนปีมีนะครับและลูกความผมมีคนเดียวที่หลุดคดีเพราะเขาไม่เกี่ยวจริงๆมีคนเดียวที่หลุดนอกนั้นคนละแสนปีผมเอาไปให้พนักงานสอบสวนในการวางรูปคดีไปช่วยเหลือพนักงานสอบสวนคุณไปถามรองผู้กำกับดูและอันที่สองเนี่ยผมไปแถลงข่าวในวันนั้นว่ามันมีการข่มขู่พยานมีคนมีคนอ้างว่าเป็นคนอ่าเป็นคนอะไรเขาเรียกอะไรเป็นคนฝ่ายของบริษัทดีไอคอนไปข่มขู่พยานเนี่ยว่าเนี่ยใครที่ไปแจ้งความดีไอคอนเนี่ยไปถอนแจ้งความนะเป็นการแจ้งความเท็จถ้าไม่ถอนจะติดคุกผมก็เลยไปไปแถลงข่าวบอกว่าเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับเพราะอะไรเราแจ้งความไปตามความจริงเนี่ยครับนะนะตามความจริงไม่มีความเท็จอะไรถ้าใครคิดว่าผมเนี่ยไปเสี่ยมสอนให้ผู้เสียหายแจ้งความเท็จอย่าดีแต่แถลงข่าวนะอย่าใช้สื่อให้เป็นประโยชน์แล้วก็พยายามเบี่ยงเบนไปไกลว่าเอาผู้เสียหายก็กลัวกันหมดถอนแจ้งความกันหมดคดีนี้ก็ยุติเร็วโดยไม่ต้องถึงศาลใช้เกมสื่อสร้างภาพขึ้นมาตอนนี้ทนายบอสพอก็สร้างเกมขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้ที่ถูกดำเนินคดีทุกวันเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งไม่จ่ายตังค์มีคนมาตบทรัพย์ไปแจ้งความจับนางสาวนางสาวกอไก่ อ่านายสอเสือนะอะไรต่ออะไรก็ว่าไปนายสอเสือยังไม่รู้ไปแจ้งความหรือยังเท่าที่ทราบเนี่ยรู้สึกว่ายังนะ ก็พูดไปเรื่อยนายสอเสือบ้างเรียกนะอ่าบอสพอก่อนจะติดคุกก็บอกนายสอเสือเรียกเดือนละแสนพอสักพักหนึ่งอ่าอ่าตอนเย็นก็บอกไม่ได้เรียกอ้าวยังไงแน่ มันยังไงแน่นะและไอ้ที่คุณไปออกรายการโหนกระแสนี่ตอนที่คุณบอกว่าเรียกเดือนละแสนนี่ก็ไม่ใช่นะ ฮะบอสพอพอมาตอนเย็นไปรายการไอ้อะไรอ่ะ จำไม่ได้นะสแตนดาร์ดไปพูดอีกอย่างไม่มีการจ่ายตังค์เอายังไงแน่ สรุปแล้วมีนักการเมืองมีเทวดามีลูกกอกเรียกเงินไหมเอ้านี่คุณก็มาเล่นเกมสื่อว่า กะทุกวันนี้ บอสพอก็เล่นเกมก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาก็ใช้ กลอุบายเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะทำให้คนมาสมัครเป็นสมาชิกตั้งหกแสนเจ็ดแสนได้เงินเป็นหมื่นล้านตอนนี้ก็ใช้ใช้เล่เล่ห์เหลี่ยมหรือเปล่า เนี่ยในการเนี่ยบอกเนี่ยทุกวันนี้ถูกดำเนินคดีเพราะมีคนไปตบทรัพย์พอไม่จ่ายตังค์ก็เลยเลยโดนดำเนินคดีหรือเปล่าผมว่าไม่ใช่นะ ทุกวันนี้ดิไอคอนถูกดำเนินคดีเพราะอะไร เพราะมันมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าฉ้อโกงประชาชน มันมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าฉ้อโกงประชาชนมันมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าฟอกเงิน เข้าใจไหมฮะถึงถูกดำเนินคดีพยานหลักฐานเยอะแยะมากมายไม่ใช่พยานหลักฐานไม่ใช่คำให้การผู้เสียหายหรือแม่ข่าย อย่าหลงผิดอย่าหลงประเด็นและอย่าชี้นำสังคมในทางที่ผิด ฝากไปยังทนายความผู้ต้องหาด้วย อย่าชี้นำสังคมในทางที่ผิดเพราะว่าผมเป็นทนายผู้เสียหายผมทราบดีพยานหลักฐานมันแน่น ถ้าไม่แน่นนะ นะ ศาลให้ประกันตัวไปแล้วถ้าพยานหลักฐานไม่แน่นผมบอกแค่นี้ นะ พยานหลักฐานมันแน่นความเสียหายมันเยอะ นะทำเป็นขบวนการเสียหายวงกว้าง ทำไมไม่เอาคำสั่งศาลมาอ่านนะ ศาลไม่ให้ประกันตัวเพราะอะไรร้ายแรง คนเสียหายวงกว้างจำนวนมากการสอบสวนไม่เสร็จสิ้น คำสั่งศาลเนี่ยมันชัดอยู่ในตัวแล้วว่าคดีนี้เป็นเรื่องร้ายแรงและไม่มีทางหรอกที่จะออกจากคุกมาง่ายๆนะอาทิตย์ก่อนทนายบอสพอบอกว่าอะไรเดี๋ยวจะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราววันนี้ไปไงไม่ยื่นยื่นไปก็โอกาสที่จะได้ประกันตัวเป็นไงน้อยเทียบเคียงกับคดีอื่น นะครับลงไปเทียบเคียงกับคดีอื่นน้อยเพราะอะไรการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นเลย นะครับและก็ตำรวจก็แถลงข่าวอยู่แล้ว ว่าคดีนี้มีการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานมีการลบคลิปลบนั่นลบนี่นะมีการมีแม่ข่ายมีคนบางคนฝ่ายผู้ต้องหา นะครับนะไปข่มขู่พยานให้ถอนแจ้งความให้กลับคำให้การข่มขู่แม่ข่ายต่างๆเยอะแยะมากมายใครไปออกรายการ เอ่อดังๆเช่นรายการโหนกระแสอ่าไอคนที่เป็นแม่ข่ายเดี๋ยวจะแจ้งความจับอ่าอ่าแม่ข่ายอ่าลูกตาลอ่ากบไมโครอะไรอ่าอ่าเห็นนะจะไปจับไปอะไรเขาทำให้เกิดความกลัวปล่อยข่าวออกมาตอนนี้เป็นไง มีคนไปถอนแจ้งความและร้อยคนใครครับไปถอนแจ้งความร้อยคน ใครครับไปถอนไปกลับคำให้การไม่มี เมื่อคืนนี้คุยกับต้นอ้อนะในต้นอ้อเนี่ยก็มีผู้เสียหายเนี่ยอยู่ในมือเนี่ย นะครับประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนประมาณพัน ผมก็บอกต้นอ้อบอกทำความเข้าใจกับผู้เสียหาย ทุกคนให้การไปตามความเป็นจริงไม่มีใครมาแจ้งความกลับถ้ามีการแจ้งความกลับ กลุ่มผู้เสียหายหรือแม่ข่ายที่ที่พี่เดให้คำปรึกษาอยู่ผมจะดำเนินคดีกลับทันทีแล้วผมจะไม่แจ้งความผมอาจจะต้องฟ้องศาลเองเพื่อให้เป็นคดีตัวอย่างว่าอย่ามาข่มขู่พยาน ผมจะฟ้องที่ศาลอาญาเลย เพราะฉะนั้นก็ทนายบอสพอแจ้งความจับผู้เสียหายหรือแม่ข่ายเมื่อไหร่ผมก็ถ้าเขาเกี่ยวถ้าผมให้คำแนะนำอยู่ผมจะฟ้องกลับทันที เพราะทุกคนแจ้งความไปตามข้อเท็จจริง นะครับไม่มีใครแจ้งความเท็จ และไม่มีใครกลัวผู้ต้องหาเลยและที่ทนายความผู้ต้องหาบอกว่าตอนนี้มีคนจะถอนแจ้งความหนึ่งร้อยคนเป็นความจริงหรือความเท็จ นะครับเป็นความจริงหรือความเท็จอ่ะ ใครถอนเนี่ยไหนบอกสิคุณไปแจ้งความเสร็จแล้วคุณไปบอกว่าขอแก้คำให้การคราวที่แล้วโดนทนายเดชาหลอกมาอย่างนั้นเลยคุณกล้าหรือเปล่าล่ะ คุณกล้าไปทำแบบนั้นไหมนะ ถ้าผมเสียหายตำรวจก็เสียหายเขาก็ดำเนินคดีคุณวันก่อนคุณบอกคุณถูกหลอกลวงวันนี้คุณบอกอะไรคุณเข้าใจผิด <laughs> มันก็คือการแจ้งความเท็จ ครั้งแรกไม่เท็จแต่ครั้งที่สองนี่จะเท็จแล้วครับ คิดว่าตำรวจเขาไม่ไม่ดูอยู่นะครับก็ดูอยู่นะครับก็ฝากท่านทนายบอสพรบอสพอนะท่านสู้คดีให้กับผู้ต้องหาก็ว่ากันไปแต่ว่าตำรวจเขาดูคุณอยู่ ตอนนี้เขาดูคุณอยู่ อ่าเล่นเกมอ่านะบอกว่าอะไรทนายบอสพอว่าผมเป็นคนกำหนดเกม ตำรวจก็ต้องเดินตามเกมผมทุกคนต้องเดินตามเกมผมกำหนดเกมว่าผมจะเล่นยังไงแน่ นะเป็นหมากรุกผมกำหนดเกมผมเป็นคนวางเกมบอสพอก็ต้องฟังผมผมจะกำหนดเกมทั้งหมดเกมภายนอกภายในนะนะครับตำรวจเขาดูอยู่ เชื่อพี่เดตำรวจเขาดูอยู่ไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยเขาไปเอาเขาอยู่ในสำนวนหมดเนี่ย ใช้เป็นข้อมูลในการค้านประกันตัว นะเออพฤติกรรมที่คุณมีออเดอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นการไปยุ่งเหยิงพยานแล้วก็การลบคลิปลบอะไรต่างๆคือการพยานหลักฐานก็คือการยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะลบคลิปลบอะไรต่างๆเนี่ยไปดูคดีแอมไซยาไนด์ทนายความก็ตกเป็นจำเลยนะทนายจำเลยอ่ะ คดีแตงโม ที่ปรึกษากฎหมายของจำเลยก็ตกเป็นจำเลยนะครับไปดูครับผมนี่เป็นทนายความผู้เสียหายอันนี้ผมเล่าให้ฟังเรื่องจริงไปไปดูก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝาก ตำรวจดูอยู่ใช้เป็นฐานข้อมูลในการคัดค้านประกันตัวหมดเชื่อผมนี่ วางแผนแล้วครับนะไอ้อะไรทนายบอสพอเขาก็พูดสนุกสนานดีน้องคนนี้ เขาบอกอะไรเนี่ยผมเป็นคนวางเกมวางหมากรุกจะเดินเกมยังไงเป็นคนกำหนดเกม นะครับแล้วก็บอกว่าอะไรนี่บอกบอสพอกับพวกว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ รอเอาคืนอ่าเขาก็มองแล้วว่าอะไรคุณเตรียมจะฟ้องกลับผู้เสียหายดำเนินคดีกับตำรวจทุกคนที่ดำเนินคดีกับคุณ นะรอเอาคืนก็คืออะไร strike back เอาคืนคืออะไร revenge แก้แค้นแก้แค้นใครแก้แค้นผู้เสียหายใครที่ช่วยเหลือผู้เสียหายตำรวจที่ดำเนินคดีก็คือเอาคืนคนเหล่านี้ มันก็คือการอาฆาตมาตร้ายผู้เสียหายตำรวจ ตำรวจเขาถอดคลิปถอดอะไรต่างๆหมดเรียบร้อยเก็บเพื่อใส่สำนวนส่ง ดี เอส ไอ ไปหลังจากนั้นก็ใช้ในการคัดค้านการประกัน นะครับเพราะว่าคุณจะเอาคืนเนี่ยเอาคืนใครก็เอาคืนคนที่แจ้งความคุณนี่ก็คือผู้เสียหาย ทนายความอาจจะเป็นทนายเดชาก็ได้อาจจะตำรวจทุกคนที่ไปดำเนินคดีคุณคุณจะเอาคืนหมด พี่น้องครับ เกมทุกวันเนี่ยสื่อเขาเล่นทนายบอสพอก็กำหนดเกมทุกวันจะจับคนนั้นจะแจ้งคนนี้อะไรก็ว่ากันไปเท่าที่ผมเห็นนะมีแจ้งความกิจอนงคนเดียว นะและตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีการแจ้งข้อกล่าวหากิจอนงอะไรก็ยังนะครับนอกนั้น ยังไม่เห็นมีทนายตั้มยังไม่เห็นโดนไม่เห็นแจ้งความสอเสือแจ้งหรือยังครับ นะเทวดงเทวดาใครรีดไถอะไรยังไงไม่ยังไม่เห็นมีครับเพราะฉะนั้นมันก็แค่การแถลงข่าวเพราะฉะนั้นก็ติดตามข่าวก็ฟังให้ครบ นี่ผมพูดในฐานะของทนายความผู้ต้องหา